จากก๊อกใช่ไหม
ก๊อกตรงนี้ครับ
อ่า อืม
เปิดขึ้นมาเหมือนกับฉี่เลย
เดี๋ยวนะครับนิ่งนะ
เหตุการณ์นี้นะครับมันเกิดขึ้นประมาณสักกลางเดือนกรกฎานะครับช่วงนั้นก็ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นเป็นอึหมาเป็นขี้หมานะครับก็ ตั้งข้อสังเกตนะครับพอมาครั้งหลังๆเนี่ยมันเริ่มถี่ เริ่มถี่ขึ้นบ่อยขึ้นประมาณต้นเดือนเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยของเดือนสิงหาเนี่ยก็ประมาณสักสี่ครั้งแล้วครับแต่ทีเนี้ยมาจับจุดได้ก็คือว่าเอ๊ะทำไม มีการลากสายยางตรงนี้ออกมานะครับมาฉีดน้ำก็เราก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนละทีนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็เลยติดกล้องวงจรปิดนะครับติดกล้องวงจรปิดตรงจุดนี้นะครับจนกระทั่งเมื่อคืนนะครับตอนประมาณสักตีสามเศษๆนะครับก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับว่าเป็นคนนะครับมาอึมาถ่ายตรงหน้าบ้านนี้นะครับผู้หญิงนะครับอายุก็ราวๆสัก ห้าสิบกว่าๆนะครับก็เขาจะเดินไปเดินมาบริเวณนี้แต่ตอนกลางวันเขาจะไม่เดินนะครับจะเดินช่วงตอนกลางคืนนะครับก็อยากจะฝากวิงวอนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ ยังไงก็ช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ทางบ้านของพี่สาวผมเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจริงๆอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าถ้าเขามีญาติหรือ ไม่มีญาติยังไงก็ช่วยนำตัวไปรักษาหรือว่าไป ส่งสถานที่ที่ที่เขาควรจะอยู่นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยออกมาอย่างนี้ก็ ชาวบ้านก็จะได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม